โอเคครับ แมตช์สุดท้าย Megadramon deck มืด Attack 4 Defense 2 Defense Speed 2เราจะเจอแต่พวกมืดเนาะเน้น การ์ด deck มืดในเมืองนี้ โอเค นายมาอยู่ที่นี่ ฉันไม่รู้นะว่านายมาได้ไกลขนาดนี้ได้ยังไง แต่ก็ลืมไปเลยที่คิดจะชนะฉันได้อะ นี่มันน่าสนุกจริงๆ นายไม่มีทางจะผ่านตรงนี้ไปได้หรอกอีหนูเอ๋ย ขำอยู่ได้หอย deck Data Mega Shock จะไปยังไงดีวะเนี่ย ไอ้ช็อคขนาดใหญ่การช็อตขนาดใหญ่อะไรประมาณนี้ป่ะครับ เป็น deck ที่เน้นแต่การทำลายล้าง deck ธาตุมืดที่เน้นการทำลายล้างเป็นหลักน่าสนใจ นายยังคิดจะมีแมตช์อีกเหรอ นายจะต้องเสียใจ ก็มีหลายคนก็พูดอย่างนี้แหละ Dark Destruct บอกว่าแกคงจะไม่โง่เหมือนไอเดมิเดวิมอนเมื่อกี้นะเฮ้ย Megadramon vs Bankgarmo ผมได้เริ่มทีหลัง ยังโกรธไม่หายเลยเฮ้ยให้ตาย ว้า โอ้ น่าสนใจแล้วครับมันใช้ Speed Digivolve เปลี่ยนร่าง ถ้าผมจะไม่ผิดไอตัวร่างนี้เดวิดดามอนเนี่ยค่อนข้างแกร่งเนี่ยครับ HP 1,100แล้วพลังโอตั้ง520แต่ว่าแกร่งมากครับและมาถึงผมก็ต้องทิ้งการ์ดเหมือนกันด้วย เพราะไม่มีการ์ดร่าง R ครั้งนี้อาจจะวิกฤตกว่าที่คิดก็ได้ครับ ผมอาจจะต้องยอมสละตัวเลยอ่ะเพราะว่าพลังโจมตีมันมากเกินไป HP มันก็มากเกินไป ผมจะใช้ โคคูอามอนให้เทคคามอนเป็น DP ใช้โอแล้วก็จะใช้การ์ดชามามอนเพื่อลดพลังมันเหลือครึ่งหนึ่งอย่างรวดเร็วครับ เพราะไอ้ตัวนี้มัน HP มากเกินไปจริงๆ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อลดพลังมันให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะสบายในตัวต่อไปครับผมว่าตัวนี้อาจจะต้องยอมตายไปก่อน ให้สบายๆตัวหน้าเดวิดดรามอนครับเพราะนี่มันแกร่งเกินไป <laughs> เป็นร่างสีที่แกร่งเกินไปโอเคครับ Finish Sister Claw ด้วยการสละชีวิตของโคคูวามอนทำให้พลังพันของมันตอนนี้เหลือแค่280อย่างรวดเร็วครับ โอ้ ทำเอาจอมืดเลยเนี่ยท่าเมื่อกี้ ลืมอ่านชื่อท่าโอ้ เป็นตัวที่ เป็นร่างสี่ที่เก่งเกือบเท่ากับร่าง ultimate เลยครับ แต่ว่ามันใช้ DP ในการเรียกเยอะนะผมว่าผมก็เลยไม่เก็บไว้เพราะว่าร่างสี่ควรจะรีบเรียกเพื่อจะเปลี่ยนเป็นร่าง ultimate มากกว่า โอ้โหแต่ก็ฆ่าได้ใช่ไหมถ้าฆ่าได้ผมจะลงเลยก็ได้ เนี่ยครับบวกเป็นร่าง C ที่ดันโดบบวก DP ตั้ง50กว่าจะได้เปลี่ยนผมว่ามันเปลี่ยนยากเกินไปแต่ว่าพลังของมันก็อาจจะคุ้มค่าก็ได้ครับผมจะเปลี่ยนเป็นชามามอน ใช้ชามามอนแล้วก็วาลุมาเซเอมอนไม่สามารถบวก P ได้ผมจะยังไม่ใช้แล้วกัน ได้ Speed Digivolve เก็บไว้ผมใช้โอ ผมได้โจมตีก่อนดังนั้นน่าจะฆ่ามันได้แล้วแหละ turn หน้าผมจะใช้ High Speed Disc เพื่อที่จะเอาตัวรอดมาได้ไม่น่ามีปัญหาครับผมน่าจะได้เปลี่ยนเป็นร่าง C แหละ รอบนี้ก็ขอฆ่าไอ้ร่าง C สุดแกร่งนี่ไปก่อน <laughs> ชามามอน versus Devil Dramon โอเคครับ ตัวมันก็ดูโหดจริงๆอะชามาแฮมเมอร์ เรียบร้อยครับโอ้ ผมว่าคุ้มครับการเสียสละของโคโความอนน่าจะคุ้มมากเลย ล้มดิจิมอนระดับนี้ได้ โอเค มันน่าจะต้องเปลี่ยนการครับใช่ มันไม่ได้เปลี่ยนร่างแล้วผมจะดูว่ามันจะมีอะไรให้ใช้บ้างขอดูการ์ดบนมือมัน พลังโจมตีเราเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมอยากใช้สามเหลี่ยมก็ใช้ไปครับ <laughs> เมกาแฮน พลังโจมตีจะเท่ากับ HP แต่ HP เหลือครึ่งเดียวโอเคถ้าพลังโจมตีมันเท่า HP 520 ผมมี 570 ผมยังรอดผมจะใช้ O ผมจะใช้ High Speed Disc แล้วกันผมเคลียร์การ์ดดีกว่า เพราะว่าถ้าผมไม่ใช้การ์ดอะไรเลยเนี่ยโอกาสน้อยที่การ์ดที่สล็อตเดียวเนี่ยจั่วมาปุ๊บจะได้ร่าง C เนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากผมจะเคลียร์การ์ดดีกว่าเพื่อให้มีโอกาสได้มากขึ้น ทิ้ง High Speed Digivolve ไปอ่ะ ก็ไม่น่าอาจจะ ก็หวังว่ามันจะไม่เกิดปัญหาก็แล้วกันนะ <laughs> โอเค และกาตามอนใช้โอมิดครับเพราะผมใช้ High Speed Disc เจอชามาแฮมเมอร์ เธอหน้าผมจะฆ่ามันได้อย่างไม่มีปัญหา มันไม่มีการ์ดพวกที่โจมตีก่อนแน่นอนครับ ถ้าผม คิดไม่ผิด ก็ยังจะไม่ได้ การร่างสีเนาะ แต่ก็มีการ์ดบวก HP คือผมจะใช้ก็ได้อะผมใช้เลยก็ได้กันนะ ชามามอนเป็น DP รอบนี้ผมจะฆ่ามันก่อนรอบหน้าครับถึงจะค่อยได้เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนแล้วก็น่าจะใช้ Speed Digivolve เปลี่ยนร่าง Ultimate ต่อได้เลยโอเค มันใช้สามเหลี่ยมถ้าผมบวก200ผมจะฆ่ามันยังไม่ได้งั้นผมยังไม่ใช้การ์ดเพิ่ม HP ไว้ใช้รอบหน้าครับ เป็นตัวเองเป็นสามเหลี่ยมตามสบายครับอยากใช้ก็ใช้ไป ไงก็โดนฆ่าไปก่อนอยู่แล้วโอเค ชามาแฮมเมอร์ ชามามอนโอ้ถุยชามาแฮมเมอร์นี่มันท่ากดโอ เนี่ยชามาแฮมเมอร์เฮ้ยมันเบลอเล็กหนาเนี่ยฮะ <laughs> นานๆจะมา cast ตอนเช้าครับก็เลยเริ่มอาจจะเบลอๆ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วผมจะ cast เกมตอนช่วงเย็นๆครับเพราะว่าช่วงเย็นๆถึงตอนมืดเนี่ยจะเป็นอะไรที่สมองแล่นได้มากเลย ช่วงเช้าเป็นอะไรที่เบลอมากอาจจะเพราะเพิ่งตื่นหรืออะไรก็ได้ครับ การในมือมันมีอะไรที่ฆ่าเราได้ปะเนี่ย อย่างแบล็กเกียร์เปลี่ยนเป็นตัวธาตุมืดแล้วก็ HP ทั้งคู่ลดครึ่งหนึ่ง ผมลดครึ่งหนึ่งมันใช้โอก็ยังฆ่าผมไม่ได้นะ แต่อันนี้จะสามารถฆ่าได้ครับ เปลี่ยน HP ให้เข้า เปลี่ยนพลังโจมตีให้เท่ากับ HP ใช้โอ เอ้าใช้โอทำไมผมมันมีโอศูนย์ผมลืมไป แต่ผมเพิ่ม HP ครับ ยังไงผมก็น่าจะรอดไปได้ มันไม่ใช้ด้วย ก็โอเค โอ้โห เปลี่ยนพลังทั้งคู่กลายเป็นครึ่งหนึ่ง โอเคครับ ผมจะว่าว <laughs> เผลอกดโอไปอย่างไม่คิดเลยนะฮะ มันเบลอจริงๆแหละครับ <laughs> เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเบลอไปอยู่หยกก็เบลอจริงๆแหละ มันมีโอศูนย์ได้กดโอไปอย่างไม่คิดอะไรเลยสักงั้นน่ะ เฮ้ย โอเคครับ เธอหน้าค่อยเปลี่ยนร่างค่ามัน Purple Fox โอ้เราก็ว่าวไปครับ น่าจะต้องเปลี่ยนร่างได้แล้วครับ ถ้าไม่มีการเพิ่มพลังโจมตีก็ควรจะเปลี่ยนร่างได้แล้ว โอเค ผมจะ เทคคาเดี๋ยวไม่ต้องดิ ไม่ดิ งั้นก็ได้ครับ เดี๋ยว ผมจะ ใช้เทคคามอนแล้วก็สปีดดิจิโวเปลี่ยนเป็นกาโดมอน ทีนี้ผมจะให้กาโดมอนเป็น MVP บ้างครับ เพราะว่ารู้สึกว่ากาโดมอนยังไม่ได้อยู่ในหน้า thumbnail เลยใช่ไหมดี ใช้ X ครับ Red Alert Crash Destruction มันน่าจะตายนะ ไม่ว่าจะใช้การอะไรก็ตาม โอเคครับ ผมชนะแล้วด้วย ท่า Crash Destruction มาดูพลัง Crash ของกาโดมอนการ์ดใบใหม่ของผมครับ กาโดมอน vs ไคมอน โอเค Red Alert Crash Destruction ปุ้มแปะ หน้าไม่ครับ กาโดมอนเวีย โอเค3-1 วิง Bankgarmo โอเคครับ เบอร์จริงๆอะช่วงเช้าพูดผิดพูดถูกโอเคครับ ชนะอย่างเดียวเลยโบเจ็ต <laughs> ไม่ได้อะไรเนาะ การอะไรไหม ชามามอน <laughs> พอเรามีการ์ดครบ6ใบแล้วมันจะเอาเพิ่มไม่ได้ครับ อย่างเมื่อกี้ผมเอาการ์ดชามามอนมาเพิ่มไม่ได้แล้ว อะไรฉันแพ้ มันเป็นไปได้ยังไงทำไมฉันถึงแพ้ไอ้หนูยังแก ไปไกลๆนี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับไอ้หนูยังแก เฮ้ยฉันชนะแก ทำใจซะโอเค ทีนี้ก็เอา passcode ของเมืองต่อไปมาได้แล้ว กีกาดามอนจะจัดการแก เฮ้ยอย่ามัวแต่บ่นเอา passcode มา ฉันขอโทษฉันทำไม่ได้ อ้าวทำไมวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันไม่ยุติธรรมเลยเนี่ย หุบปากก็อย่างที่เห็นนะฉันไม่ใช่หัวหน้าตัวจริงของอารีนาเลย อ้าวเฮ้ย ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย อ๋อแน่นอนแกไม่รู้หรอกก็กูไม่เคยบอกมึงนี่หว่าไอ้โง่ <laughs> ยังไงก็แล้วแต่ฉันจนกว่านายจะจัดการกีกาดรามอนฉันไม่สามารถให้ passcode แกได้ นั่นมันเป็นหนทางที่จะเป็นโอเค ยินดีด้วยที่ชนะ แค่นั้นแหละ ถุย <laughs> โอ้เกลียนศาสตร์ครับมันไม่ยอมบอกว่ากีกาดามอนคือหัวหน้าที่แท้จริง แล้วก็ไม่ให้มันมาสู้ด้วยนะผมต้องไปไล่สู้ใหม่ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอเข้าไป Battle Cafe ก่อนขอเคลียร์ก่อน คุยกับไอ้มันก่อนเลย ฉันให้ passcode แกไม่ได้จนกว่าแกจะชนะกีกาดรามอน มันเป็นหนทางที่จะเป็นโอเค ยังมีอะไรขำอีกเนี่ยโอเคครับนี่เป็นกีกาดามอนปะ กีกาดามอน
ฉันคือกีกาดรามอน ฉัน จะจัดการแก มาที่ อารีนา
นี่ดิจิมอนนี่มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยล็อกอยู่ได้โอเคครับไปที่ arena เปิดแล้วได้ลุยกันแล้วโอเคครับผมน่าจะต้องเข้าไปที่ arena อีกรอบเพื่อที่จะชนะไปทุกตัวเพื่อที่จะไปเจอกีกาดามอนเป็นตัวสุดท้าย โอเคงั้นก็เหมือนเดิมครับผมจะไปเล่นหลังไมค์จนกว่าจะเจอกีกาดรามอนแล้วผมจะอัดตอนที่ผมเจอกีกาดรามอนและให้ผู้ชมเห็นครับโอเค ก็สักครู่หนึ่งครับไว้เจอกัน
แม่น่าเสียดายนะครับหมดเวลาซะก่อนขออภัยด้วยครับ <laughs> โอเค หากใครมีข้อสงสัยใดๆแล้วก็อย่าลืมทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างครับผม แล้วก็เช่นเคย อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe ไว้อีกรอบ รักษาสุขภาพไว้ไม่ดีนะครับ